เพราะเวลาในโลกนี้เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็จะหมดเวลากันแล้วเนี่ย เราเกิดมาสร้างบารมีเนี่ย เกิดมาสร้างบารมีจริงๆ ไม่ใช่เกิดมาหมกมุ่นอยู่ในโลกนี้เนี่ย หรือแสวงหา ทรัพย์อย่างเดียว โดยไม่แสวงหาบุญหรือที่พึ่งภายใน ถ้าเราแสวงทรัพย์นี่เราก็จะได้แต่ทรัพย์ บางคนได้พอกินพอใช้ บางคนก็ได้ไปเรื่อยๆเพลินไปจนกระทั่งหมดเวลา บุญเก่าที่เราทำมาเนี่ย เราเอามาใช้ ไม่ครบถ้วนบริบูรณ์ ที่จริงส่วนหนึ่งเราก็ควรจะเอามาใช้เพื่อเอามาเลี้ยงสังขาร แล้วก็เอาไว้สร้างบารมี สังขารดำรงอยู่ได้ก็ต้องเอาไว้สำหรับ แสวงหาพระรัตนตรัยในตัว หาที่พึ่งภายใน อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเราใช้บุญเก่าได้อย่าง ครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์ทีเดียว บุญเก่าเนี่ยที่เรามีอยู่ต้องใช้ให้เป็น หาบุญได้ใช้บุญเป็นสำคัญทีเดียว แต่ใช้ไม่เป็นเนี่ย มันก็จะสูญเสียกันไปเปล่าๆ แต่ถ้าพอเราได้บุญมา แล้วเราก็ใช้บุญไปอย่างสนุกสนานเพลิดเพลิน โดยเราก็ไม่รู้ตัวว่า ทุกอนุวินาทีเนี่ยเราใช้บุญเก่าไปทั้งนั้น ทำให้เรามีชีวิตดำรงอยู่ เราจะไป สู้รบปรบมืออะไรกับใครก็ต้องใช้บุญทั้งนั้น ถึงจะเอาชนะเขาได้ เมื่อใช้ไปมันก็มีวันหมด นี่มันเป็นอย่างนี้นะเพราะนั้นบุญเนี่ยเขามีเอาไว้สำหรับ ใช้เพื่อสนับสนุน การทำหยุดทำนิ่ง เพื่อเข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัว ความจริงของชีวิตเข้าถึงแผนผังของชีวิตจะได้หลุดพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามารเขามีเอาไว้เพื่อการนี้เท่านั้นแหละ